สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นผ้าปิดตาโจรสลัดค่ะทุกคน เขาจะแจกนะคะทั้งหมด 100,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ในส่วนของข้อมูลไอเทมนะทุกคนในส่วนของเวลาเนี่ยแล้วก็ลิงก์ค่ะทุกคนยังไม่มีมานะ อันนี้เนี่ยแนะนำค่ะทุกคนให้ไปติดตามนะคะใน Twitter ของเขาค่ะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะ ต่อมาค่ะทุกคนอันที่สองนะคะจะเป็นทรงผมอนิเมะค่ะ น่ารักมากๆค่ะทุกคน เขาเนี่ยจะแจกทั้งหมดนะคะ 1,000 ชิ้นด้วยกันค่ะ แล้วก็แจกนะคะตอนเวลาตี 3ค่ะ ของวันที่ 13 พฤษภาคมนี้นะคะ ในส่วนของลิงก์เนี่ยยังไม่มีมาทุกคน แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปติดตาม Twitter ของเขาเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์ Twitter เนี่ยไว้ใต้คลิปนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนสำหรับอันสุดท้ายนะคะ จะเป็นพวงกุญแจกีวีค่ะ อันนี้ก็น่ารักมากๆนะ อันนี้เนี่ยเขาแจกทั้งหมดนะคะ 1,500 ชิ้นด้วยกันค่ะทุกคน แล้วก็แจกนะคะในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ค่ะ ตอนเวลาตี 4นะคะสำหรับใครนะคะที่มาใหม่ค่ะ เราไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงนะทุกคนสามารถดูได้จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นวิธีการแก้ทางบอทค่ะในมือถือนะคะ ทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือนี่ก็สามารถดูได้จากคลิปนี้ได้เลยนะ อีกเรื่องนะคะทุกคนวิธีการดูนะคะว่าของฟรี LIMITED UGC เนี่ยเขาแจกไปหมดแล้วหรือยังนะคะ สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย